นั่นอะไรล่ะคะแม่
ไก่ทอดจ้ะลูก
หนูจะได้กินไหมคะแม่
ได้กินจ้าแต่ต้องรอให้พ่อกลับมาก่อนนะ
ไม่ได้ของอร่อยแบบนี้ฉันต้องกินก่อน แอบกินตรงนี้คงไม่มีใครเห็นหรอก นั่นอะไรล่ะคะแม่
ไก่ทอดจ้ะลูก
หนูจะได้กินไหมคะแม่
ได้กินจ้าแต่ต้องรอให้พ่อกลับมาก่อนนะ ใบหยกออกมาถือของช่วยแม่หน่อย
อ๋อได้ค่ะ พี่รอให้พ่อกลับมาก่อนสิ ไม่ได้ของอร่อยแบบนี้ฉันต้องกินก่อน แอบกินตรงนี้คงไม่มีใครเห็นหรอก อืม อร่อยจัง
นั่นไงปิ่นมุก
ลูกแม่
โอ้ยแม่
ปิ่นมุกทำไมลูกแอบมากินไก่ทอดคนเดียวเหรอลูก
ก็หนูหิวนี่
หนูทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกต่อให้หนูจะหิวแค่ไหนหนูก็ต้องแบ่งให้คนอื่นกินด้วยแม่ก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอ ว่าให้รอพ่อกลับมาก่อน
ปรับตัวใหม่นะลูกเวลามีของกินก็แบ่งให้คนอื่นกินด้วยนะลูก
งั้นพ่อว่าเราเข้าไปกินอะไรอร่อยๆข้างในกันไหม
แต่หนูกินไก่ทอดไปหมดแล้วนี่
ฮะพ่อซื้อทุเรียนมาใหม่แล้วไปกันเถอะ
เย้
เย้ มาเลยลูกมาเลยมา ฮะ
บายโย
ฮะ อะไรเหรอคะแม่ พี่ไม่อยู่พ่อแม่ก็ไม่อยู่ฉันจะกินคนเดียวให้หมดเลย กินคนเดียวนี่มันอร่อยจริงๆเลยเว้ย ขวดต่อไปกินลิปตันของโปรดพ่อดีกว่า คุณพ่อจะว่าไหมนะ
ใบหยกอะไรเนี่ย
เฮ้ยขยะเกลื่อนกลาดไปหมดเลยอ่ะ
กลับมาแล้วเหรอคะ
นี่ลูกกินคนเดียวเหรอ กินหมดเลย
อ้าวลูก
ฮะแม่ซื้ออะไรมาคะ
แม่ซื้อน้ำมาน่ะ
เอ้าแม่หนูกินเหรอแม่
แม่ซื้อมาไว้ให้หนูกินจ้ะเวลาหิวค่อยมาเปิดกินทีละขวดนะ
ได้จ้ะแม่
มามายิบเลยลูกยิบเลย
อ้าว แม่ลูกสองคน วันนี้ เราไปสวนน้ำกันไหม
ไปสิ
เอา แล้วใบหยกไปไหนอะลูก
อ๋อกำลังนอนอยู่ค่ะพ่อให้หนูไปปลุกไหม
ไม่ต้องไปปลุกก็ได้ปล่อยให้น้องนอนไป ไม่อยากจะไปรบกวนการนอนของน้องเขา อ่ะงั้นพวกเราไปเก็บของแล้วไปสวนน้ำกัน
เนี่ยอะไรเนี่ยหนวกหู เช้าที่สดใส ทุกคนไปไหนแล้วเนี่ย หิวจังเลยอ่ะ อ๋อ ในตู้เย็นมีน้ำนี่นา พี่ไม่อยู่พ่อแม่ก็ไม่อยู่ฉันจะกินคนเดียวให้หมดเลย กินคนเดียวนี่มันอร่อยจริงๆเลยเว้ย ขวดต่อไปกินลิปตันของโปรดพ่อดีกว่า คุณพ่อจะว่าไหมนะ ต่อไป วิทาเก้น เอา วิทาเก้นช่างหอมหวานเลยอย่างนี้ ออกไปข้างนอกไม่ชวนดีนะเสร็จฉันแหละ
เอ้าปิ่นมุกทำไมเจ็บขาแล้วลูกนะ
หนูลงสไลเดอร์แรงไปหน่อยครับพ่อ
เล่นสไลเดอร์เหรอ โอ้ดูเท้าสิ
ป่านนี้ลูกใบหยกจะเป็นยังไงเนี่ย
ไปแล้วลูกโอ้เจ็บขามาไหมลูก
ใบหยกอะไรเนี่ย
เฮ้ยขยะเกลื่อนกลาดไปหมดเลยอ่ะ
กลับมาแล้วเหรอคะ
นี่ลูกกินคนเดียวเหรอ กินหมดเลย
อะไรอ่ะ ก็หนูนี่แหละกินหมดคนเดียวอ่ะ
ใบหยกนี่แน่ทำไมกินคนเดียวรู้ไหมแม่ซื้อน้ำมาให้พวกเรากินทุกคนเลยแล้วอีกอย่างลูกจะมากินวันเดียวหมดไม่ได้นะลูกเพราะแม่ซื้อมาให้ทั้งพ่อให้ทั้งแม่ให้ทั้งพี่กินด้วยลูกกินคนเดียวแบบนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวนะลูก คนเราถ้ามีจิตสำนึกต้องรู้จักแบ่งปันนะคะเอาใหม่นะใบหยกเวลากินต้องรู้จักแบ่งคนอื่นนะคะ
หนูขอโทษค่ะแม่ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวขยะพวกนี้หนูทิ้งเองนะ แล้วขยะชิ้นนี้ทิ้งหรือเปล่าแม่
นั่นมันคนไม่ใช่ขยะ
กินเลยละกัน ห้ามกินแอปเปิ้ลแม่เอาไว้ใส่บาตร กินสักลูกก็คงไม่เป็นไร อร่อยจังเลยกินคนเดียวไม่แบ่งใครน่ะ
นี่ลูกกินแอปเปิลที่แม่เขียนไว้ว่าจะใส่บาตรเหรอลูกแม่จะเอาไว้ใส่บาตรเช้านี้ทำไมลูกทำแบบนี้เนี่ย
หิวข้าวจังเลย แม่มีอะไร ทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ย มีโออิชิด้วยของใครกันนะ ช่างมันละกินเลยละกัน ห้ามกินแอปเปิ้ลแม่เอาไว้ใส่บาตร กินสักลูกก็คงไม่เป็นไร ฉันจะกินแอปเปิ้ล อร่อยจังเลยกินคนเดียวไม่แบ่งใครน่ะ หมดไปแล้วหนึ่งลูกอีกสักลูกคงไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ไหวแล้วกินหมดเลยแล้วกัน อ้าวแม่กลับมาแล้วเหรอคะ
จ้าลูก อ้าวแอปเปิลแม่ไปไหนเนี่ย นี่ลูกกินแอปเปิลที่แม่เขียนไว้ว่าจะใส่บาตรเหรอลูก แม่จะเอาไว้ใส่บาตรเช้านี้ทำไมลูกทำแบบนี้เนี่ย
ยังเหลืออยู่นะแม่ เอาไว้ใส่บาตรไหมคะ
จะให้ใส่บาตรได้ยังไง เขาไม่ให้กินก่อนพระไม่รู้หรอ จะเอาของเหลือไปให้พระเหรอลูก อ่ะยังไงก็กินแล้วก็กินเลยลูก
ขอโทษค่ะแม่
อ่ะต่อจากนี้อะไรที่ไม่ใช่ของเรา เราก็อย่าไปกินของคนอื่นนะลูก
ก็หนูหิวนี่คะ
ต้องฝึกไว้เป็นนิสัย แม่ก็เขียนไว้แล้วนี่ว่าห้ามกิน แต่ทำไมลูกถึงยังกินอีกล่ะลูก อ่ะงั้นพรุ่งนี้แม่ค่อยใส่บาตรแล้วกันนะ อ่ะงั้นกินเลยลูก
ว้าวแอปเปิ้ลใครเนี่ย
อ้าวลูก
อ้าว แอปเปิลใครเนี่ย
อ้าวพ่อ